ครับ
นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยแล้วก็วันนี้ stream ภายในเครื่องเดียวเหมือนเช่นเคยครับ
ครับ
มันเป็นการที่อัปเกรด CPU ขึ้นไป วันนี้มาถึงคิวของ ห้าพันหกร้อย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ ว่ะ
ครับ
เอาตรงๆนะ ห้าพันหกร้อย เนี่ย ถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่เรียกว่าจบ มันคือ Vermeer หนึ่งคือ Vermeer สองคือ Support พี ซี ไอ สี่จุดศูนย์ และ สาม คือมันมี แอล สาม Cache ถึง สามสิบสอง เมก CPU วันนี้ Ryzen ห้า เหมือนเดิมคือ ห้าพันหกร้อย หก Core สิบสอง Thread Turbo สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ Turbo การ์ดจอ หกพันหกร้อย เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
นะครับ Setting นะครับ นี่ Setting อยู่จริงๆนะ Output เหมือนเดิม เอ เอ็ม ดี Hardware เอช สอง ห้า หรือว่า เอช อี วี ซี อ่า
เหมือนเดิมนั่นแหละ
เหมือนเดิม bitrate หกพัน Quality ตรงนี้นะครับ
อ่า ครับ
เฮ้ย โอเคว่ะ เช่นเดียวกันครับ การปรับภาพนั้นเหมือนเดิมนะคุณคิวครับ Full เอช ดี ตรงนี้ครับ เอฟ เอส อาร์ Frame Gen ปรับ High หมดตรงนี้ครับ เอฟ เอส อาร์ Frame Gen ปรับ High หมด อะไรของมึง <laughs> Full เอช ดี
อ่า
อ่า อุ๊ย รู้สึกว่า frame rate อาจจะเท่าเท่าเดิม แต่ความนิ่งความลื่นดีขึ้นกว่าเดิมนะ นะ ลื่นกว่าเดิม
ฮะ
โอ้ ติดไม้ติดมือกว่าเดิมไอคิวนะครับ เห็นปะหูเฟรมแม่งอันนี้เฟรมพุ่งมาก
ใช่ครับ
เห็นร้อยว่ะ
ร้อยนะ
โอ้ เห็นร้อยว่ะ แรงขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ แต่ผมว่า Valorant ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยแรงจังวะ
อุ๊ย
วาโล วาโลฉีกมากไอคิว
ฉีกอ่ะ
ฉีก
อย่างนี้ก็ฉีกอ่ะ
ยืนสามยืนสี่อ่ะโหวาโลแม่งฉีกจริง
นี่
เหี้ยหัวตะฉีก
เอางี้ดีกว่า เยอะ
โอ้ยเอาเหอะ ซื้อเหอะ ใครห้าพันหกแม่งก๊อตว่ะวันนี้แม่งแม่งฉีก
ฉีกครับฉีกฉีก
เออ แนะนำ sink พัดลมห้าหกเอ็กหน่อยครับ โอ้ย อันนี้อะไรก็ได้ครับ sink เดิมก็ไหวครับ อืมสองท่อสี่ท่อได้หมดครับ นะครับ มาต่อมาคือ พับจี ครับ Full เอช ดี ครับ
ครับผม
Very Low Medium Medium Ultra ครับอุ้ย frame rate ดี พับจี ดีกว่าเดิมเยอะไอคิวผมรู้สึกว่ามันนิ่งกว่าเดิมเอาตรงๆแล้วผมรู้สึกว่านะครับ
จริง จริง
มันรู้สึกว่า
ไม่สวิงเท่าไหร่อ่ะ
มัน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 ติดมือกว่า ห้าพันห้าร้อย อีกนะ อัพเป็นขั้นเลยนะ ผมจะบอกอย่างนี้ก่อนนะ อัพเป็นขั้นเลยนะคือ ห้าพันห้าร้อย ลื่นกว่า สี่พันห้าร้อย
ครับ
ห้าพันหกร้อย ลื่นกว่า ห้าพันห้าร้อย เยอะนะครับ
อ่า
เยอะ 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 เยอะเลย อันนี้เยอะ นี่ผมให้คำว่าเยอะ ใช้คำว่าเยอะมากๆแล้วรู้สึกว่ามัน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 รู้สึกดีกว่าตรงนี้
ครับ
ไป Space Marine ทู เลยไหม
อ่า
อ่ะ Full เอช ดี เห็นไหม Render เป็น
ครับ
balance เอฟ อาร์ ทู เห็นไหมไม่ไม่มี frame gen
อ๋อ ไม่มี frame gen
ไม่มี frame gen
โอ้โหแบบโลแล้ว
โอ้โหปรับต่ำสุด อุ้ย
อุ้ยแต่ก็
อุ้ยคิวเล่นได้
จริงดิ
เนี่ย นี่คือ Space Marine ทู นะ เจ็ดสิบ เฟรมปรับ low เอฟ เอส อาร์ balance นะครับ นี่นี่
ครับ
stream เล่นไปด้วยภายในเครื่องเดียวนะ
อ๋อ stream ไปด้วยดีกว่า
stream ไปด้วยสิ
โอ้ลืมไปเลย
เนี่ยแต่เล่นได้นะ นี่คือ Space Marine ทู นะครับ
เสียงผม
โอเคมาอะไรวันวะ
เสียงผมฟังยับเลย ไม่มีอะไรเลยฟันอย่างเดียว
เอ้ยแต่ว่าแต่ว่านี่คือไม่ยังไม่มีที่ไหน test แต่ว่าผมมองว่า หมื่นเจ็ดพัน ที่ stream ด้วยเล่นไปด้วย Space Marine ทูนี่ถือว่าโอเคนะเว้ย
จริงฮะ
ไม่แย่นะต่อไปเกมอะไร
วันคือแม่
One Human โอเค กราฟิกครับ Full เอช ดี ครับ
ไม่ดีอยู่แล้ว
Very High ครับ เอฟ เอส อาร์ Balance ครับครับผม
เหมือนเดิมนะ
นะครับเหมือนเดิมครับอันนี้ เต็มไม้เต็มมือมากครับพี่เปาสองไม้ก็แย่แล้วครับ โหเฟรมสูง
สูงขึ้นนะ
ใช่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบถือว่าคือผมรู้สึกว่า
ครับผม
frame rate ใน One Human เนี่ยนิ่งขึ้นกว่าเดิมเป็นเป็นอะไรมากขึ้นกว่าเดิมตรงนี้หนึ่งร้อยสิบเฟรมหนึ่งร้อยยี่สิบเฟรมครับต่อไป Forza ใช่ไหม Full เอช
เออ
ดี
โอเค
Ultra ไอไอไอบ้า
เออโอเคโอเคโอเค
เออ
ครับผม
วิ Ultra ก็เอออายเขาชิบหายมัวแต่คุยอะไรคุยอะไรก็ไม่รู้
แค่เซตบอกครับ เซตบอก เออมันจะมองนะโอเค
เออ ห้าพันห้าห้าพันหกต่างกันเยอะไหมก็ก็ทดสอบให้ดูไปแล้วนะครับก็ทดสอบให้ดูอยู่ตรงนี้อ่าต่อไป Red Dead ครับ Red Dead เนี่ย Ultra ครับที่เหลือเป็น High อันนี้คืออะไรเก้าสิบเฟรม
ครับ
มีพลังดิบไหมไม่มี
ไม่มี
ถือว่า frame rate นิ่งกว่าเดิมเยอะนะ
จริง
นิ่งกว่าเดิมเยอะ
จริงครับ
นิ่งกว่าเดิมเยอะอ่ะ Ghost of Tsushima ครับปรับสุดหมดอืม
ครับผม
โอ้ไอคิวรู้สึกว่า Ghost ได้จบเลยนะเฟรมกันโอ้โหแม่งดีมากเลยวะ นะครับ
แรงขึ้นเยอะเลย
เยอะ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 ร้อยสี่สิบเฟรมร้อยสี่สิบเฟรมครับ ต่อไปเลย
วอลซอนครับ
Warzone นะครับ Full เอช ดี ครับ Extreme ครับ
นะ
เอส อาร์ สาม Frame Gen ครับ อันนี้เท่าไหร่วะ โอ้โหชิวไอคิวผมรู้สึกว่าห้าหกแม่งลื่นกว่าห้าพันห้าเยอะ โดยการใช้การ์ดจอยิง stream นะ นะครับ
อืม
เออ นะร้อยเฟรมไอคิวโอ้โหคิวมึงดูดิ
ถูกถูกถูก ถูกเกินอืม
โหอะไรนะเบรกเอาใช้ Unreal Engine เหรอวะ Image Full เอช ดี
ครับ
ปรับกลางว่ะ
เป็น balance แล้วกัน
เอฟ อาร์ Balance ปรับกลางเอ้ยโหกินสเปคอยู่ในไอคิวถ้าอย่างเงี้ย
ครับ
เฮ้ย Arena Breakout ไม่แย่นะเนี่ยไอคิว
ภาพก็สวย
น่าเล่นว่ะ เฮ้ย
อะไรอะไรนะปรับกลาง
ปรับกลาง เอฟ เอส อาร์ Balance อันนี้เล่นด้วย stream ด้วยเหมาะสำหรับคนที่เล่น โอ้โหร้อยสิบเฟรม ประมาณร้อยเฟรมเดี๋ยวประมาณร้อยเฟรม
ครับผม
ต่อไปเกมอะไร
ไม่มัน
FiveM Full เอช ดี on เอ็กซ์ ทู ทุกอย่าง Very High หมดเลยนะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม แต่ frame rate เยอะกว่าเดิม เยอะ เยอะ ใช้คำว่าเยอะ เห็นไหมผมต้องบอกว่า CPU มีผลไง
ใช่
นะครับอุ้ยแต่แต่เอาสาระก่อน เอา FiveM ก่อน
อ่า
เอ้ย FiveM ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ
ครับ
ห้ามหกแม่ง god จริงว่ะ god ในมุมของมันนะ
ก็มันนิดเดียวหกร้อยเอง
เออหกร้อยเองอ่ะจากห้าพันห้า
จากห้าพันห้า
god จริงว่ะ อือหือเดี๋ยว frame rate แม่งเอาเรื่องว่ะไอคิว
จริงนะได้
แม่งดีแม่งดีกว่าสี่พันห้า ดีกว่าอะไรวะห้าพันห้าชัดเจนนะ Full เอช ดี เอฟ เอส อาร์ Balance ปรับ High หมดเหมือนเดิม
ใช่
อันนี้คือเฟรมโอ้โหดีขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ อืม ไม่หนึ่งศูนย์จุดสี่แรงไม่แรงแต่ร้อนแล้วมันก็เก่าแล้วเว้ยหมดประกันแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออ ใช่ จบเลย นี่มันไปแปดสิบเลยก็โอเคนะคิวนะ
ครับอุ้ยดีขึ้นอ่า
เออ อ่าในส่วนของถ้าเรามาดูสรุปนะ
ครับ
ตามราคาครับ Valorant ต่างมากนะห้าหกแม่งสามร้อยถึงห้าร้อยเฟรมนะ พับ จี ต่างเยอะครับ ใครที่สาย เอ พี เอส เนี่ย สายสาย e-sport อะเออ ลองดู
ดูแรงไว้ก่อน
ผมผมว่าต่างนะครับ Forza ก็ต่างอะไรก็ต่างเนี่ย
อืมครับ
ลองดูในไลฟ์เต็มๆแล้วกันนะครับ Warzone Warzone
ก็จะกินเยอะกว่าเดิม
การ์ดจอกินเท่าเดิม
ครับ
frame rate สูงขึ้นกว่าเดิมนะ
ครับ
FiveM frame rate ดีกว่าเดิมเยอะ ใช้คำว่าเยอะมากสามสิบ
ใช่ครับ
เฟรม Cyberpunk frame rate เท่าเดิม แต่ลื่นขึ้น
ใช่ครับ
CPU ทำงานน้อยลง ถือว่าเคลียร์ในมุมของตัว โดยรวมแล้วผมมองว่ายังไง ห้าพันหกร้อย อ่ะ มันดีกว่า ห้าพันห้าร้อย ทุกประการเว้ย
ใช่ครับ
เนี่ย แต่ว่าราคาแพงขึ้นกว่าเดิม หกร้อย ไง CPU วันนี้ Ryzen ห้า เหมือนเดิม คือ ห้าพันหกร้อย หก core สิบสอง thread Turbo สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ Turbo ที่เหลือเหมือนเดิมก็คือ Mainboard ASUS Prime A ห้าสองศูนย์ เอ็ม เค เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
การ์ดจอ หกพันหกร้อย เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
นะครับ Power Supply หกร้อย วัตต์เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเช่นเคย แรม สิบหก กิกเหมือนเดิมจาก Gale Orion เหมือนเดิมนะครับ Storage ก็ สองร้อยห้าสิบ กิกเหมือนเดิมก็คือเป็นแบบพื้นฐานตรงนี้
ครับผม
เนาะเราไว้เจอกันใหม่วันนี้ก็ถือว่าโอเค โดยรวมแล้วอย่างที่ผมอธิบายไปว่าถ้ามีงบอัพเถอะ
ใช่
ห้าพันหกร้อย แรงกว่า ห้าพันห้าร้อย อยู่แล้ว
ใช่ครับครับ
แต่เผอิญว่า หกร้อย บาทของแต่ละคนนี้ไม่เท่ากัน
อืม
เพราะ หกร้อย บาทบางคนนี่กินข้าวได้เป็น สิบ มื้อ สุดท้ายแล้วผมแค่แนะนำตามความคิดเห็นของผม จะเชื่อไม่เชื่ออันนี้แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันในสตรีมครับ วันนี้บ๊ายบายครับลาไปก่อน สวัสดีครับ